นีตรงนี้นนเนี่ยน่าจะส่งของสะท้อนต่อระบบดอสเยอะค่อนข้างเยอะยนะครับต่อ,นะอไปอีกสายต่อไปนี่งรออีเต็มนะนะครับโดยเฉพาะจุดที่ดิ๊กเนี่ยคนที่ทำคะแนนสูงเนี่ยสามารถดิฟได้อย่างรวดเร็วมากนะครับด้วยสปีดมาดีมากเดี๋ยวช่วยตัวด้วยใหรเชื่อไป